บวชนี้ใคร บวชพึ่งพระไตรเพื่อความ บวชพระและดีไม่มีเรื่อง ได้บุญสุขใจ ต้องบวชต่อไปให้บุญครอบงำ บวชพระแล้วได้เป็นหลวงพี่ถ้าสบายดีขอบวชประจำแม้มีบุญนำบวชเป็นหลวงพ่อ เหนื่อยอะสิ
ครับ
มันไม่ช่วย
ขอบคุณนะครับท่านผู้มีเกียรตินะครับ ทุกท่านเลยนะครับที่มาร่วมนะครับเก็บผมให้กับพระนาคของเรา นะครับตอนนี้ทาง เจ้าภาพได้จับภาพถ่ายเนาะ ไว้ เพื่อที่จะได้ไว้ดูเนาะเป็นงานอุปสมบทนะครับเปิดได้เลยนะครับเพลงเดี๋ยวสลับไปนะครับเปิดไปเถอะ นะครับ ตอนนี้นะครับทางคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่านะครับก็ได้ เก็บผมเสร็จนะครับถ้าท่านไม่ติดภารกิจก็เดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะได้เชิญนั่งที่โต๊ะเก้าอี้นะครับจะได้ให้พระนาคทั้งสองได้ขอขมักขมานะครับด้วยกายกรรมวจีกรรมและมโนกรรมนะครับกรรมทั้งสามที่พระนาคนั้นได้สบประมาทพลัดพลั้ง ด้วยกายก็ดีด้วยใจก็ดีด้วยวาจาก็ดีนะครับก็จะได้
แอบถ่าย
อโหสิกรรมนั้นให้กับพระนาคของเรา
มีมีคนแอบถ่ายนะ
ทั้งสองนะครับที่ได้สบประมาทพลาดพลั้ง
มีแอบถ่ายด้วย
ตั้งใจหรือว่าไม่ได้ตั้งใจนะครับ ครับวันนี้นะครับทางหมู่บ้านนะครับหนองยามุงของเราก็มีทางผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่นะครับ
ถ่ายอยู่
มาร่วม
มาตัดต่อต่อ
ในงาน โกนหัวนะครับหรือว่าเก็บผมให้กับพ่อนาคนะครับทาง ท่านผู้ใหญ่วัชระคุ้ยตระกูลนะครับท่านผู้ช่วยสมเกียรติมีพุ่มนะครับแล้วก็ทางสอบตประพันธ์ตันกสิกรนะครับและอีกหลายคนหลายท่านนะครับที่มาร่วมนะครับในงาน
รู้สึกยังไงบ้างครับในการในบวช
เก็บผมให้กับพ่อนาคนะครับช่วงบ่ายเราก็จะได้
นาคเป้วันนี้
ไม่รู้ครับผมว่า
ฟังพระเดชพระคุณนะครับ
ทำไมฮะ
พระอาจารย์ปรับขวัญชัยนะครับเดินทาง
ปลื้มปิติมากครับผม
ปลื้มปิติใช่ไหม
มาจากจังหวัดอุทัยธานี
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้กับงานวันนี้
มาเทศแน่เนาะ เกี่ยวกับการทำขวัญนาคนะครับให้กับ
ปลาบปลื้มปิติยินดีครับ ที่น้องได้จะเป็นส่วนหนึ่งของพระพุทธศาสนา
ผู้มาร่วมในงานได้ รับฟังรับชมกันนะครับ
ครับ ไม่รู้จะพูดอะไร
อ่าโอเค หันหน้าหนีทำไมครับ
ร้อนนะครับ
<laughs> ร้อน
ร้อนมากๆเลยครับ อ่ะจบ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 รายการหน่อย
ฮะ
จบรายการหน่อย
จบยังไงดีอะ
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
อ่าวันนี้พวกเรา We Friend นะขอจบรายการเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวรอ
ครับตอนนี้ก็กำลังต่อแถว นะครับยาว
ช่วงหน้าเดี๋ยวจะมาใหม่เนาะ
นะครับ
โอเค